เดี๋ยวติดใน
สวัสดีครับ
ท่านนายกค่ะ
นี้เดี๋ยวมองค่ะ แล้วก็ต่อมาก็เป็นเรื่องมาราธอนค่ะแล้วก็วันนี้ก็มีผู้ลงทะเบียนไปแล้ว29,000 คน
ท่านผู้ว่าวิ่งด้วยเปล่า
ผมวิ่ง half ครับ half ครับ วิ่งผ่านมือแล้ว
ท่านนายก
อันนี้ดีนะเป็น
อื่นที่ไม่ใช่ที่เกี่ยวข้องกับศูนย์การค้าหรืออะไรเขาอยากมีส่วนร่วมด้วยจะทำไง
ค่ะอันนี้ก็มันจะมีในส่วนนี้ด้วยนะคะ
ตอนนี้มีครับมีแต่ละกลุ่มที่เป็นชมรมเช่นชมรมสีลม
ย่าน
เป็นย่านเนี่ยก็จะร่วมตัวกัน
ย่าน เขาก็ร่วมกันแล้วค่ะเขาบอกแล้วค่ะว่าเดี๋ยวเขาจะมาช่วย แล้วก็เรือด่วนเจ้าพระยา
ตอนนี้อาจจะชวนพวกอินฟลูเอนเซอร์มาล่องเรือแล้วก็ดูแล้วก็ช่วยเชิญชวนมา
ผู้ประกอบการร้านอาหารก็ช่วย
ดีครับ
ค่ะริมแม่น้ำเจ้าพระยา
ก็จะมีจัดวัด แล้วก็ไอคอนสยามริมแม่น้ำเจ้าพระยา
แต่ไอคอนสยามเขาจุดที่ระดับโลกอยู่แล้วนี่
ใช่
ระดับโลก
เจ้าตัวอยู่นี่
จะต่อเนื่องกันเลยค่ะไอคอนสยามแล้วก็วัดอรุณ
เซ็นเตอร์
ท่านผู้ว่าครับท่านผู้ว่าครับท่านผู้ว่าท
ครับผมครับ